วันนี้ขอปรารภเรื่องกำนันนก โดยเชื่อมโยงถึงภาษิตจีนบทหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่ง ท่านกล่าวว่าเกิดเป็นชายรู้ที่หนักที่เบา ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ปรากฏในสามก๊กเนาะหลายท่านอาจจะคุ้นเคยแล้วบ้าง ครับ ซึ่ง เป็นบทที่เตียวเลี้ยว พูดกับ กวนอูตอนที่กวนอู เล่าปี รวมถึง เตียวหุย สามคนพลัดหลงกัน คือไม่ได้อยู่ด้วยกัน เตียวเลี้ยวเนี่ยได้รับคำสั่งให้ไป โน้มน้าวไปชักชวนกวนอู ซึ่งกวนอูไม่ยอมเข้ากับโจโฉเนาะ ทีนี้ เจ้าตัวเตียวเลี้ยวเองเนี่ย เสมือนหนึ่งว่าเป็น ได้รับเป็นผู้รับพระคุณจาก ตัวกวนอูนะกวนอูเคยพูดให้ไว้ชีวิต เตียวเลี้ยวไว้ในตอนที่เตียวเลี้ยวอยู่กับ ลิโป้ใช่ไหมแล้วก็ลิโป้ก็พ่ายศึกทีแรก โจโฉจะประหารชีวิตละ ก็ได้ กวนอูนี่แหละพูดไว้ เตียวเลี้ยว ก็เลยสอน กวนอูว่า บางครั้งเราต้องยอมถอยบ้าง อย่าคิดว่าถอยเพื่อยอมแพ้นะ แต่ที่เรายอมถอยก็เพราะต้องการบุก ถอยเพื่อจะตั้งหลัก ยอมโอนอ่อนทางความคิดบ้างอันนี้คือ แง่มุมอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ คือ ตัว เตียวเลี้ยวเนี่ยก็แนะนำ กวนอูให้ยอมอยู่กับตรงนี้ก่อน เนาะยอมอยู่ กับ โจโฉไปก่อน กวนอูอยู่ก็จริงนะ ทีแรกจะไม่ยอมเหมือนกัน แต่อยู่โดยการมีเงื่อนไขคือหนึ่งต้องถือว่าตัวเขาเป็นข้ารับใช้ของพระเจ้าเฮียนเต้ไม่ใช่ของโจโฉ แม่ มีลีลากันนะ อันที่สองคือห้ามคนโจโฉเข้ามากล้ำกลายถึงที่อยู่ของสองภรรยาของเล่าปี่ และให้ เบิกเบี้ยหวัดของเล่าปี่มาเลี้ยงดูฮูหยินทั้งสองพร้อมเบ่าไพร่ อย่างที่สาม หากรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหน เขาก็จะกลับไปหาทันทีโดยไม่จำเป็นต้องบอกลาโจโฉ เตียวเลี้ยวนำเรื่องนี้ ไปแจ้งให้กับโจโฉไอ้สองข้อแรกพอรับไหวนะแต่ข้อที่สามนี่แหมตัดสินใจลำบาก แต่อาศัยเตียวเลี้ยวช่วยเจรจาให้โจโฉก็เลยยอม ทีนี้เมื่อกวนอูรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบาเนาะ คือยอมไปก่อนแหละ ไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน หรือไม่ใช่ความรู้สึก ส่วนตัว คือคิดหน้าคิดหลัง คิดว่าอะไรควรไม่ควร ปัญหาก็ไม่เกิดขึ้น คือสามารถรักษาชีวิตตัวเอง สามารถรักษาชีวิตของ พี่สะใภ้ทั้งสองคนไว้ได้ รวมถึงบ่าวไพร่ด้วย สุดท้ายก็มีโอกาสกลับไป พบเล่าปี่ เป็นกำลังให้กับ เล่าปี่ อย่างที่เรารู้กันเนาะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันยังผลให้เกิดการที่ กวนอูไป ช่วยเหลือหรือว่าปล่อยให้โจโฉ รอด ที่ศึกเซ็กเพก อันนี้สำหรับคนที่รู้ก็ฟังอาจจะเข้าใจแต่ไม่เข้าแต่ไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะเอาเราสั้นๆว่าตอนหลังเนี่ยโจโฉ ก็ถึงภัยเข้าตัวนะจวนตัวก็ได้กวนอูเนี่ย ช่วยเหลือไว้ โดยการสำนึกบุญคุณนี่นะนะ กวนอูก็ได้รับยกย่องมาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์มีคนมีมีความกตัญญู เกิดเป็นชายรู้ที่หนักที่เบาบางครั้งก็ต้องจริงจังทุ่มเทบางครั้งก็ต้องยอมแพ้บ้าง ภาษิตจีนตรงเนี้ยก็น่าสนใจที่จะเตือนใจเราให้ ระมัดระวังการตัดสินใจบางอย่างเพราะถ้าไม่ระวังเนี่ยบางที ไอ้ที่ควรเบาหมายถึงยอมแพ้ ยอมถอย ก็ไม่ถอย ก็เลยทำเรื่องเสียหายขึ้นมามีภาษิตจีนบทหนึ่ง ที่สามารถจะใช้ในเรื่องราวกำนันนกได้เหมือนกัน ที่บอกว่า แพ้ศึกชนะสงคราม หมายความว่า ยอมถอยยอมแพ้บ้างในบางตาในบางทีเพื่อเป้าหมายปลายทางหรือโดยผลรวมแล้วเนี่ยโดยสรุปรวมแล้วเราชนะ ตอนที่พระเจ้าเล่าปี่ บุกไป โจมตี ฝ่าย ง่อกก หรือฝ่ายพระเจ้าซุนกวนใช่ไหม ทางฝ่ายทหารของฝั่งนั้นเองก็ ยอมถอยนะยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ถอยมาร่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนฝ่ายพระเจ้าเล่าปี่ เรียกว่า ประมาท คิดว่าตัวเองเนี่ยชนะ เพราะว่าอีกฝ่ายถอยร่นมามาก ตั้งค่าย แล้วก็รบแล้วก็แพ้ให้ฝ่ายพระเจ้าเล่าปี่ยึดครองอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่าเป็นการแบ่งกำลังของพระเจ้าเล่าปี่ไปอยู่ตามจุดต่างๆที่เป็นค่ายพัก จนสุดท้ายเมื่อ กำลังถูกแบ่งมากๆเข้าทางฝ่ายของ ง่อก๊กเองก็สามารถจะโจมตี ได้อย่างรวดเร็ว และก็ชนะสงครามในที่สุด คนเราอ่ะ แพ้บ้างก็ได้ ไม่จำเป็นต้องชนะเสมอไปไม่ต้องเป็นต้องมีการรักษาหน้าว่าอีฉันต้องแบบชนะนะฉันต้องเก่งนะฉันต้องดีนะทุกคนต้องยอมรับฉันทุกครั้งไปนะบางครั้งเสียหน้าบ้างก็ ไม่น่ามีปัญหาแต่เพราะไม่ยอมเสียหน้าไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา เอาก็จริงศักดิ์ศรีไม่ได้มีอยู่จริงนะเป็นการยึดถือว่าเราเก่งเราแน่เราฉลาดเรามีความสามารถหรือเราประสบความสำเร็จ อะไรก็แล้วแต่เรื่องนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราพยายามสร้างขึ้นพยายามคิดว่าเรามีคิดว่าเราเป็นแบบนั้น สิ่งที่อยากจะฝาก ในเรื่องนี้อีกอาจจะเป็นภาษิตจีน ภาษิตไทยบ้างแล้วนะ ก็ ใช้คำว่า สี่ตีนรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้งเนาะบางครั้งเราก็ทำพลั้งพลาด เผลอไปบ้าง ก็ต้องยอมรับความจริงเนี่ย รู้จักผิด รู้จักรับผิดชอบ รู้จักมองว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดีไม่ควรก็ยอมรับ มากกว่าที่ปฏิเสธ มากกว่าที่จะแบบ เลี่ยงมันอาจจะดูไม่ดีมันอาจจะทำให้เรารับโทษมันอาจจะทำให้เราต้องรับผลแย่ๆแต่ท้ายที่สุดแล้วนี่ชีวิตเราในระยะยาวมันจะดีขึ้นเพราะมันเริ่มตระหนักว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิด และที่ยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ ให้อภัยตัวเองบ้าง ให้อภัยในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาด ให้อภัยตัวเอง ในการตัดสินใจที่ใช้อารมณ์ เราจะได้กลับเนื้อกลับตัวได้แต่เราไม่ให้อภัยตัวเองเรายังดึงดันเรายังแบบดันทุลังที่จะแบบ ฉันเป็นคนดีอ่ะหรือฉันทำถูกอ่ะหรือฉันทำสิ่งนี้แม้มันไม่ดีมันก็สมเหตุสมผลป่ะ พยายามจะผลักความผิดให้คนอื่น ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครแล้วแต่เนี่ยมันทำให้เรา ไม่กล้ายอมรับความผิด และความผิดนั้นก็จะติดตัวเราติดใจเราต่อไป ทำให้ทุกอก ทุกใจ และสำคัญที่สุดก็คือว่า บ่อยครั้งเนี่ย เรา ไม่ยอมเสียทรัพย์ เพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่แท้จริงแต่เรายอมเสียทรัพย์เพื่อสิ่งที่ไร้สาระ เช่นการดื่มการกินการเที่ยว การใช้สอยในทางที่ผิด แต่อาจจะมองว่าถูกก็ได้นะสำหรับคนบางคนที่ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยว มองแบบนั้นก็ได้แต่เอาเข้าจริงแล้วมันทำให้คุณภาพชีวิตของเราโดยรวมเนี่ยสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นไหมจิตใจเราดีขึ้นไหมความเข้าใจชีวิตเราเกิดขึ้นเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือยกระดับขึ้นหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาหรือควรพิจารณา นะเงินทองเป็นของนอกกายนะ แต่เราจะใช้สอยแต่ละครั้งเนี่ยต้องรู้จักว่าเอ้ยอะไรเป็นสาระที่แท้จริงอะไรไม่ใช่สาระอะไรเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ควรฝึกฝนเนาะมันมันไม่เกิดขึ้นมาเองนะแบบอยู่ๆจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมันก็ไม่ง่ายใช่ไหม มีภาษิต จีนนะของขงจื้อ ที่อยากจะ แนะนำนะ หรืออยากจะบอกเล่าให้กันฟังก็แล้วแต่นะก็มองว่าภาษิตนี้น่าสนใจก็เลยนำมาแบ่งปันนะ ท่านกล่าวว่า ยามใดที่มุ่งไปข้างหน้า โดยปราศจากการควบคุมที่เหมาะสมเราก็จะกลายเป็นคนหยาบกลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนใช่ไหม พอใช้อารมณ์ตัดสินเท่านั้นแหละครับ ปัญหาใหญ่ตามมาเลย ไปฆ่าตำรวจไปทำร้ายผู้คนและ เหตุการณ์นี้คงไม่ใช่เหตุการณ์แรกนะที่เกิดขึ้นเพียงแต่เป็นเรื่องใหญ่โต เป็นข่าว เป็นเหตุการณ์ที่ คนส่วนใหญ่ จับตาดู ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ จะเกิดเกมเกมพลิกหรือเปล่า จะเกิดการทุจริตมีการมีนอกมีในกันไหมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณากันต่อไปนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยภาษิตนี้ก็น่าสนใจนะ ภาษิตจีนที่บอกว่า ผู้ที่รู้จักคนอื่นเป็นคนฉลาดส่วนคนที่รู้จักตัวเอง เป็นคนมีสติ การที่เรารู้จักคนอื่นนะเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าจะยอดเยี่ยมก็คือต้องมีสติด้วยรู้จักตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างนี้ตอนนี้เรารู้สึกอย่างนี้ถูกไม่ถูกดีไม่ดีควรไม่ควร และจะทำตามที่เรารู้สึก หรือไม่ทำตามอันนี้คือคนที่มีสติในการใช้ชีวิต กล่าวโดยง่ายคือเราควรจะมีทั้ง ความรู้จักผู้คนคือมีปัญญา และรู้จักตัวเองคือมีสติ ด้วย ไม่งั้นกับปัญหาต่างๆก็จะตามมา ยิ่งไปกว่านั้นหลี่ปู้เว่ยหลายท่านอาจจะรู้จักเนาะหลี่ปู้เว่ยเป็นคนที่ ผลักดัน ให้ บิดาของ จินซีฮ่องเต้เนาะ ได้ เป็นฮ่องเต้ และแน่นอนก็ภายหลัง จินซีฮ่องเต้ซึ่งเป็นบุตรใช่ไหมก็เกิดขึ้นมาซึ่งบางคนก็บอกว่าเออหรือตามประวัติศาสตร์บางส่วนก็ หลี่ปู้เหวยอ่ะเป็นพ่อที่แท้จริงของจินซีอะไรก็ว่ากันไป เท็จจริงยังไงก็ ก็เอาความจริง คุยที่นะนี่นั่นไม่ใช่ประเด็นของเรื่องนี้ หลี่ปู้เหวยเป็นเหมือนเบื้องหลังของจินซีฮ่องเต้อ่ะเป็นที่มาหรือเป็นจุดกำเนิด เป็นข้าบดีที่ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในแคว้นฉินนะ ขนาดใหญ่เลย เขากล่าวว่าก่อนที่จะเอาชนะคนอื่นนั้นเราต้องชนะตัวเองให้ได้เสียก่อน ก่อนที่ว่าคนอื่นเราควรพิจารณาดูตัวเองเสียก่อน ก่อนหน้าที่จะรู้จักคนอื่นเราควรจะรู้จักตัวเองเสียก่อนอันนี้ก็เป็นภาษิตที่น่าสนใจที่อยากจะฝากไว้ในกรณีนี้นะฮะ นอกจากนั้นแล้ว อย่างว่านลี่นะบอกตัวสกปรกก็คิดจะอาบน้ำเท้าสกปรกก็คิดจะล้างเท้าแต่ใจสกปรกกลับไม่คิดที่ชำระ เรื่องนี้น่าสนใจว่า ถ้าทางกำนันหรือทีมงานเนี่ยรู้จัก ควบคุมอารมณ์ตัวเองบ้างรู้จักฝึกสติบ้างเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แต่นั่นแหละเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ เราก็ต้องเรียนรู้เราต้องถอดบทเรียนแม้เราไม่ใช่บุคคลที่ ร่วมเหตุการณ์หรือเราไม่ได้ทำเรื่องเหล่านั้นลงไปเราได้เห็นเราได้ยินเนี่ยก็นำเรื่องนั้นมาสอนตัวเอง ทุกเรื่องราวในชีวิตในโลกนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องของใครก็แล้วแต่เรานำมาสอนใจตัวเองได้มาเตือนตัวเองได้มาบอกตัวเองได้ว่า ให้มีสติ ให้ใช้ปัญญา ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ ใช้เหตุใช้ผลมากกว่าใช้อารมณ์ ถ้าเราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีเหตุมีผลใช้สติปัญญาชีวิตเราก็จะ ก้าวหน้าและมีความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า จะไม่เดือดร้อน วุ่นวายในภพนี้และภพหน้าเราก็จะเจริญก้าวหน้า อยู่เย็นเป็นสุข เจริญพร